โครงการวางท่อน้ำประปาส่งผลให้ต้องหยุดจ่ายน้ำแก่ เจ็ด เขตในนครไทจง ช่วง สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง เก้านาฬิกาของ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ รวม สี่สิบเจ็ด ชั่วโมง ประชาชนได้รับผลกระทบประมาณ สามแสน ครัวเรือน การประปาไต้หวันตั้งจุดแจกน้ำ หนึ่งร้อยสิบเก้า แห่งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน การหยุดจ่ายน้ำประปาครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์น้ำ แต่ที่ภาคกลางสถานการณ์น้ำเริ่มตึงตัว จากข้อมูลณวันที่ ยี่สิบ มีนาคมระบุว่าน้ำในเขื่อนเต๋อจีที่จ่ายน้ำให้แก่เขตภาคกลางเหลือเพียง ห้าสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขื่อนสุริยันจันทราเหลือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แม้สัญญาณเตือนภัยแล้งยังเป็นสีน้ำเงิน แต่ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะมีฝนตกลงมา
因为呃梅雨还没有到来，那这一波三月底的这个降雨的情形哦，也还不是很明朗，因此水利署会持续的来监控。
ภาคใต้ของไต้หวันเผชิญกับภาวะขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรง เขื่อนเจิงหวนเหลือน้ำประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้เป็นต้นมา เทศบาลไถหนานสั่งให้ธุรกิจที่ใช้น้ำมากกว่า หนึ่งพัน หน่วยต่อเดือน ลดการใช้น้ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้มีหนังสือเตือนผู้ประกอบการที่ไม่ปฏิบัติตาม หกสิบแปด ราย และมีการใช้ลวดผูกตะกั่วผูกติดกับมาตรวัดน้ำเพื่อลดการจ่ายน้ำแล้ว สองร้อยหกสิบเก้า ราย ตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้เป็นต้นไป ผู้ป่วยโควิดที่มีอาการเล็กน้อยไม่ต้องแจ้งต่อทางการ และไม่ต้องกักตัว ประชาชนที่ผลตรวจ เอ ที เค เป็นบวก สามารถไปรับการรักษาที่สถานพยาบาลได้ อย่างไรก็ตาม คลินิกทั่วไปยังคงแยกผู้ป่วยโควิดให้ลงทะเบียนและตรวจวินิจฉัยที่ด้านนอกของคลินิก สถานศึกษาทุกระดับทั่วประเทศอนุญาตให้ครูและนักเรียนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และมีอาการเพียงเล็กน้อย สามารถลาป่วยได้เป็นเวลา ห้า วัน และจะไม่ถูกลงบันทึกว่าขาดเรียน การอนุญาตให้ผู้ติดเชื้อไปพบแพทย์ได้ ทำให้บรรดาแพทย์กังวลว่าอาจเพิ่มความเสี่ยงในการแพร่ระบาด ด้านกระทรวงสาธารณสุขชี้ว่าแม้จะมีความเสี่ยง แต่โดยภาพรวมแล้วก็สามารถควบคุมได้ อย่างไรก็ตามกระทรวงสาธารณสุขเผยว่าสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลบนภูเขาสูงเกาะรอบนอกและผู้ป่วยในสถานพักฟื้นจะยังคงใช้ระบบการแพทย์ทางไกล ประชาชนยืนเข้าแถวรอซื้อไข่ไก่ที่หน้าร้านตั้งแต่เช้า ปัญหาอุปสงค์อุปทานไข่ไก่ขาดสมดุลยังเป็นประเด็นร้อนในสังคมไต้หวัน ขณะนี้ราคาไข่ไก่หน้าฟาร์มกับราคาขายส่งอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้า และ ห้าสิบห้า เหรียญต่อ หกร้อย กรัมตามลำดับก่อนหน้านี้มีข่าวว่าผู้ประกอบการจะขึ้นราคา แต่สุดท้ายที่ประชุมมีมติให้สัปดาห์นี้ยังไม่ขึ้นราคา ส่วนสัปดาห์หน้าต้องหารือกันใหม่ สมาคมผู้ค้าไข่ขู่ว่าหากทางการบีบให้คงราคาเดิมไว้ จะปิดตลาดแบบไม่มีกำหนดและจะไม่แจ้งราคา แต่คณะกรรมการการเกษตรเผยว่าเป็นประเด็นลวง
休市是一个假议题，因为整个鸡蛋的交易呢，它不像我们的肉品的批发市场，所以它每天都有在交易。
ประธานคณะกรรมการการเกษตรกล่าวว่าปลายเดือนมีนาคมนี้จะนำเข้าไข่ไก่มากกว่า เจ็ด ล้านฟอง เดือนเมษายนยิ่งเยอะ ขณะนี้ผลผลิตไข่ไก่ในไต้หวันเองก็เพิ่มขึ้น คณะกรรมการการเกษตรจะพยายามทำให้ตลาดไข่ไก่กลับสู่สภาพปกติโดยเร็วที่สุด ผลการจัดอันดับสนามบินที่ดีที่สุดในโลกหลังสถานการณ์โควิดพบสนามบินชางงีของสิงคโปร์คว้าแชมป์สนามบินที่ดีที่สุดในโลกกลับมาครองอีกครั้ง อันดับสองคือสนามบินฮามัดของกาตาร์ อันดับสามสนามบินฮาเนดะของญี่ปุ่น ตามด้วยอินชอนของเกาหลีใต้ ในขณะที่สนามบินสุวรรณภูมิของไทยติดอันดับที่ หกสิบแปด ขยับขึ้นจากปีที่แล้วซึ่งอยู่อันดับที่ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วนสนามบินเถาหยวนร่วงจากอันดับที่ หกสิบเจ็ด ลงไปอยู่อันดับที่ แปดสิบสอง
加拿大在二零二一年下半年开放，澳洲在去年二月就开放边境，台湾在今年的二零二三年二月才开放边境，所以它整个的整体的这个旅客数量是下滑的，旅客数量下滑，相对的它的营收也是整个下滑。
ผู้เชี่ยวชาญเผยว่าการเปิดประเทศช้าส่งผลให้สนามบินเถาหยวนมีผู้โดยสารน้อย ปีที่แล้วมีเพียง แปดแสนห้าหมื่น คน เมื่อรายรับลดส่งผลต่อการบำรุงรักษาอุปกรณ์และการจัดซื้อเพิ่มเติม บวกกับการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารแห่งที่สามล่าช้า ทำให้ล้าหลังเพื่อนบ้านอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ดังนั้นจึงต้องเร่งการก่อสร้างเพื่อรองรับการท่องเที่ยว